สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะสูตรมัดรวม แนวทางวันอังคารวันที่30เดือน9จากกันยายน2568จะมาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะ สำหรับผลฮานอยมัดรวมเมื่อวานวันที่29วันจันทร์ แนวทางจะเลขเด่นให้3กับ6จ้ะ กันเด่นหาจ้า ผลน้อยรอบแรกเฉพาะกิจจ้ะ601ล่าง4หาบน01ผ่านไปจ้ะสำหรับล่าง4หา ชุดกันของเฮาเด่นหาจับบริจับ4หาเนาะ ถือว่าผ่านไปมาแค่เลขเด่นหาจะชุดกันเข้ามา4หาเลขพี่น้อง สำหรับน้อยรอบพิเศษจ้ะ872 8 5สำหรับ8 5เข้า58จะชุดกันตัวเน้นจ้า น้อยรอบ ปกติจ้ะ750 08 0บน0ล่างเนาะ ถือว่า50นี่ถือว่ามาตรงๆจะตัวเน้นอีกเด้อจ้าชุดกันของเฮาปังจ้า ตรงๆเลย มาชุดกันอย่างเดียวเลยตัวนี้ สำหรับน้อยรอบ VIP จ้ะ27448จ้ะโอ้โห4บน4ล่างอีกเนาะน้อยรอบ VIP 7448อันนี้ก็ถือว่าผ่านไปเนาะ สำหรับสูตร3ตัวของเราเป็นได้แล้วเมื่อนี้ สูตร3ตัวของเราก็ถือว่าผ่านไปจะบ่ไกลบ่เคียงจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้ก็ผ่านไปเนาะเลขเบิ้ลบ่มาเนาะโอ้มื้อนี้เบิ้ลเป็นตามาเบิ้ลบ่มาจักน้อยเลยจ้ะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะจ้ะโอ้โหโซนกันสตอง1ตอง2เนาะ จับทางยากคัก เลขเบิ้ลโซนกันคักปานนั้นบ่มาจักกะโตเลยสำหรับเลขเบิ้ลของเฮา สำหรับวันที่30มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า แนวทางรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้2สูตรรอบมื้อนี้วันที่30จะเจอกันสูตรแรกจ้ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาจ้ะสำหรับสายด่วน6คู่เด่นสูตรสุดท้ายของเฮาเจอกันวันที่1จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็คือเจอกันสูตรแรกเนาะสำหรับขนมไทยของเฮาจ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมจากแนวทางมื้อนี้เลขเด่นให้2กับ4จ้า จับคู่เด่น2มัดรวมมี2 3 2 4 2 5 2 6สำหรับเด่น4จ้า4 5 4 6 47 48 เลขเบิ้ลมื้อนี้ได้22กับ00แต่ว่าซนหน่อยได้จากว่า22ละกันพอดีชนกับเด่นมัดรวมพอดี แต่ว่าชนหน่อยจะสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้ชนแค่นี้เอง กันจากกันเด่น0 1 0 2 0 3 0 4อยู่ชุดกัน3ตัวบน204คือเลขเด่น3 4 7 7 4 6 0 2 7จ้าฮานอยมัดรวม3ตัวบนมื้อนี้ขอเน้นไป027 204ชุดกันจ้า0102เบิ้ล22 46 47เด่น2เน้น2 5 2 6สำหรับมัดรวมนี่คือให้รวมถูกน้อยเฉพาะกิจถึง VIP จ้าแต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC แต่ละคนแต่ละฐานเนาะมักอยู่ในฮานอยรอบใดก็เปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะมีตัวมักตัวชอบก็คอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะหรือว่าถ้ามีตัวมักตัวชอบก็อย่าลืมไปกับถูกข้างจ้ะลงให้2สูตรมัดรวมกับแยกน้อยจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะหรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจ้ะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า